Can you just move?
ฮะ อ๋อ โอเค
พี่บอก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 พี่บอย
Stand. Okay.
ใช่
You guys stay in the middle, not me. Okay.
ได้ครับพี่
โอเค
โอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะเริ่มเลยนะคะโอเคค่ะพี่บอยค่ะในวันนี้ในที่สุดโปรเจกต์ของเราจะสู่สายตาคนและจะถึงร้อยคนก่อนเรารู้สึกไงบ้างในฐานะที่เรา
นะ ครับผม รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆครับที่เป็นโปรเจกต์ที่เราได้ co-production กับกับสิงคโปร์นะครับก็คือจริงๆอยากอยากทำโปรเจกต์อะไรที่ที่ที่มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศหลายๆประเทศอยู่นะครับโดยเฉพาะในในประเทศในเอเชียด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ก็ฝันเป็นจริงนะครับก็ได้รับได้รับการติดต่อมามาเมื่อสามสี่ปีที่แล้วนะครับในเรื่องที่ที่จะทำ co-production ร่วมกันจากสิงคโปร์นะครับเอ่อแล้วก็คือมันมีด้วยด้วยความอาจจะด้วยความความที่เราเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็มีช่องโทรทัศน์แล้วก็มี streaming platform นั่นคือวันดีเนี่ยนะครับมันก็เลยลงตัวกันนะครับแล้วก็ทำงานกันก็ก็มีความสนุกมากมีความท้าทายแล้วก็มีความปรับแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเราก็พองานออกมามันก็เป็นงานที่ดีมากๆสนุกมากๆก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณทางทางทางบกชัยจากสิงคโปร์นะครับที่ที่เรียกว่ามาหาเราแล้วก็มามาคุยกับเรานะครับแล้วก็ได้ทำตอนนี้ครับ
ก็เหมือนเป็นการตอบโจทย์แล้วเนาะเพราะเราก็อยากที่จะให้ทาเวลประเทศไทยกับทาเวลทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันอย่างชนิดที่ว่าถ้าเห็นจากนักแสดงแล้วก็จะจะคือเรียกว่าตัวท็อปทั้งไทยและตัวท็อปทั้งสิงคโปร์นะครับอันนี้ร่วมกันมันว้าวมากครับ
พี่เชียร์ค่ะพี่เชียร์ค่ะ
No.
เอ่อ What is the best thing that you have one twenty-one as a partner?
What's the best thing? Oh my God. I think the friendship.
Wow.
Yeah, the friendship. And um, I mean, I'm working with some of my heroes, you know, like P eight. I love his work, um, from films to Mad Genius and then Mad Unicorn. And I'm also a big fan of Pichai's work, Master of the House. Um, so And then the young stars, like I'm so amazed at Mukda's performance because it's one of the most difficult roles. It's very difficult to play um, two roles. So, and I got to know all of them through work, and so I'm really very grateful for the friendship. Yeah, and I would love to work on more co-productions
อืม
with one thirty-one. Yeah, I, I just feel it. You know, it's chemistry. Yeah, so
ครับนี่น่าจะไม่ใช่เรื่องเดียวครับ น่าจะมีอีก น่าจะมีอีกครับ
so sign the next contract soon.
โอเค
อันนี้เป็นการ spoil ไปแล้วเออถามนักแสดงกันบ้างดีกว่าพี่มุกดาค่ะ เรื่องนี้เป็นฝาแฝดครั้งแรก
ค่ะเรื่องนี้มุกก็รับบทเป็นฝาแฝดครั้งแรกค่ะรับบทเป็นหนึ่งเดียวกับเลอาก็เป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายความสามารถตัวเองมากๆก็ได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะในหลายๆด้านแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีอะไรที่ใหม่มากในเรื่องมันคาดเดาไม่ได้ในในอะไรหลายๆอย่างแม้ว่าเออมันจะเหมือนแฝดแต่ว่าข้างในแล้วจริงๆอ่ะมันมีเนื้อหาอะไรต่างๆที่แบบอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน
นี่เรากลับมาระหว่างพี่เข้มอีกรอบพี่เข้มคะพี่เข้มที่ไหนคะพี่เข้มเดินหน้าคะ
ใช่
ครับ
ในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นเคมีของเข้มมุกดาทิศทางไหนบ้างเออ
มีได้ชมครับ มีได้ชมด้วยด้วยด้วยเราก็พอ part ที่อยู่ที่ไทยเราเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ ผมเชื่อว่าคนดูจะเอาใจช่วยในเรื่องของของความรักของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นจะแบบ บอกสักทีบอกรักสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับในในในเรื่องนี้
ยังไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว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 ได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้นเดี๋ยวได้ลุ้น
เหรอ
ต้องต้องบอกว่าน่ารักมากและมีเสน่ห์มากครับ
ใช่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 
อันนี้ยืนยันครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็แบบเป็นสาย support นางเอกที่ดีนะในเรื่อง
support ครับ support เมื่อเมื่อหนึ่งเดียวอยู่ในอันตรายเราก็พร้อมที่จะทะยานเข้าไปช่วยในเวลานั้นเลย
มาก
พยานนะ
โดยที่ค่อยโทรบอกนายว่านายผมไปนะ
อ่า
ไปก่อนพุ่งก่อนพุ่งก่อน
ยังไม่ต้องอนุญาตก็ไปแล้วใช่ไหม
เรื่อง ความอยู่รอดต้องมาก่อน ความปลอดภัยต้องมาก่อนเลย
โอเค
อันนี้คุณเป็นโควิดหรือคุณเป็น
เป็นโควิดไงเป็นนายเขาเนี่ยเป็นนายเขาเออเป็นนายเขา
เป็นไงบ้างคะการร่วมงานกับช่องวันค่ะ
ดีมากสิต้องวัน นี่ดีมากเลยต้องขอบคุณบอยมากขอบคุณไปหลายทีแล้วที่ที่ให้เกียรตินึกถึงที่นึกถึงเพราะว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เล่นซีรีส์กับช่องวัน
โอ้ย แหม
ใช่ไหมช่องวันนี้เป็น เป็นเป็นช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันได้บทที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่าเป็นบทครั้งแรกที่เล่นเป็นตัวเหี้ยขนาดนี้นะแล้วก็
เรา เราเราก็รออยู่ครับเราก็รออยู่ครับ
ได้ทำทุกอย่างนะเพื่อความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรไหมไทยจำชื่อนี้ไว้นะครับไหมไทยเราเล่นเป็นโกวิทโกวิทไหมไทยนะครับคุมทุกอย่างและนี่เป็นมือขวาของเราเข้มเข้มมือขวานะ
ครับ ครับนายครับ ครับนายครับนาย
และมีกะหรี่อยู่
ไม่
อยู่ข้างหลัง
นายผมว่าใช้คำที่มัน soft กว่านี้ก่อนดีกว่า
เอาก็ตามเรื่องไง character เรา character เรา
ผู้ให้ผู้ให้บริการผู้ให้บริการ
ผู้ให้บริการทางเซ็กส์นะสำหรับ
ใช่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  ใช่ใช่
อันนี้มันในใน character ใน character นะมันเนี่ยขนาดนี้มันถึงถึงดีใจไงได้ร่วมงานช่องวันช่องอื่นไม่เคยมีใครให้เล่นแบบนี้ไง
โอ้ย ฮะ ครับ ฮะ
แล้วขอบคุณบอยทีขอบคุณมากครับ
คนคนก็รู้เป็นคู่กับคุณคุณพี่ชายค่ะ
พี่ชายครับพี่ชายมา
พี่ชายค่ะ
ชายมา
พี่ชายกับพี่แพทแพทแพทเดินขึ้นมาเลยค่ะ
ขาขาค่ะ
ได้ครับ
Yes sir ค่ะ
ได้บ้างคะการร่วมงานในครั้งนี้
ร่วมงานกันน่ะเหรอยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
แบบร่วมงานเราไม่กับสิงคโปร์กับไทยอะค่ะ
เอาพี่ก่อนเลยพี่
อ๋อ
เอาเลยเอาเลย
ไป พี่ไปก็เอาเป่ายิงเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อเออไม่ได้เข้า
no no no
อ่าสนุกครับสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากคือใช้ว่าไม่ได้ใหม่แค่ใหม่ทุกคนน่ะกับประสบการณ์นี้เพราะมันเป็นครั้งแรกกับการ collaborate ระหว่างสองประเทศแล้วอย่างที่บอกไปคือวัฒนธรรมของของเราทั้งสองประเทศจริงๆแล้วอาจจะใกล้เคียงกันแต่มันมีความแตกต่างที่มันแบบพอไปถึงแล้วเราได้เข้าฉากได้ร่วมงานกันจริงๆเราถึงได้เห็นว่ามันมีมันมีมันมีความ มันมีแกปของของวัฒนธรรมจริงๆแต่ความมหัศจรรย์คือมันสามารถที่จะมาเบลนด้วยกันแล้วไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วยด้วยภาษาการเล่าเล่าเรื่องที่มันสวยงามมาก
นี่คือครั้งแรกที่แบบ แบบอินเตอร์ด้วย
ใช่ครับงานอินเตอร์ครั้งแรกในชีวิตเลยเลยแบบตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่ได้ได้มาร่วมงานแล้วก็วันที่บินไปถึงที่สิงคโปร์วันแรกก็คือแบบ คือแบบตื่นเต้นคือเข้าฉากกับนักแสดงสิงคโปร์ทันทีเลยอ่ะแล้ว ต้องยังไงเนี่ยเขาแบบระดับอินเตอร์ระดับ professional กันหมดแล้วอ่ะแต่มันสนุกเพราะว่าเขาแบบเขาน่ารักมากเขามาแบบเต็มที่เขาทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วพอถึงเวลาเข้าฉากแบบปึ้งคือตัวละครระเบิดใส่กันทันที
ให้ข้อมูลนิดนึง อินเตอร์ไม่อินเตอร์นะพูดสามภาษาชายเนี่ยพูดสามภาษา ภาษาอะไรบ้าง
ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
นี่ไม่ธรรมดานี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ด้วยครับ
นี่ด้วยนี่ก็สามภาษา
พี่แพทย์
หาหาอะไรนะคะ ภาษาเดียวค่ะ ภาษาไทยอะไรนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อเอาง่ายๆเลยนะคะ เป็นเอ่อ เป็นคนเห็นแก่ตัวที่ professional ที่สุดในโลกค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ตัวละครที่แบบว่าจบแล้วรู้สึกว่าชนะมาก รู้สึกว่าหนูชนะมากเลย
เป็น character ที่แบบว่าเป็นตัวจี๊ดในเรื่องเลยไหม
คิดว่าพอไหว
นี่
ใช่
จี๊ดแบบว่านี่ต้องเขียนบทค่ะ
พอไหว
ต้องดูจนจบ จะรู้ว่ามันคิดยังไงดูจนจบดูจนจบ
ใช่ สมมุติว่าถ้าเป็นเมนูอาหารก็อาจจะเป็นส้มตำปูปลาร้าพริกห้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เหมือนว่าความสวยเซ็กซี่มันเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้ว
นี่
คือเรามีมาตั้งแต่ต้นฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่ ถูกต้องไหมนี่คือ
เลือกถูก
ตัวท็
ไหมคะ
คนละอันนี้ถูกคนละ
อปตัวท็อป
ประมาณภาพรวมวันนี้ค่ะ
casting เป็นอย่างดี
โอเคค่ะที่บอกไปมาแล้วสิงคโปร์บ้าง
เอาสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้าง
Guys
Come on
ใช่ใช่ใช่
You go, you go, you go, you go.
สวัสดีครับผมชื่อเปียเปิ้ง เรียกปึ้งปัง
เปียปงปัง
เข้าเลยเข้าเลย โอเค
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับกับนักแสดงไทย
I, I feel it's great because uh, I've, I've worked with uh, Arisara Wongchali, I worked with uh, Pipe, and I've also worked with uh, P A also. So I, I feel very happy because I feel the standards have been met. I feel the younger generation are just as good. And uh, it's always nice to work with the Thai people. Uh, I say from the bottom of my heart that they are very genuine and uh, they're very straightforward. So working with the Thais is always a good thing. Uh, as long as they keep the standards, I'm ever happy to work with them again.
Me. Same question. Same question. Um, I, I guess it's, it's interesting because performing arts doesn't have a boundary. You know, as long as we, are, we come together in different language, different cultures, coming in to create something beautiful and amazing with such a beautiful script, collaboration. I hope that we have more, uh, whether it is around the world or with Thailand, everybody. Um, it's great. And I really enjoyed my very first, this is my very first collaboration with Thailand, and I hope that we have more. Come back for more. Thank you.
我用我用华语啊。呃，我是第一次跟泰国一起合作的，我跟很多国家都合作过，但是泰国是第一次。然后我会觉得这样的一种交流呢，对于我们这个影视影视业哦，是一个很好的一个呃很健康的一个举动。所以大家都可以互相交流，然后知道彼此的强项跟弱点，然后互相的配合，这对我们讲就增长了一些新的一些合作的方式。所以我希望以后也是更多这样的合作的话，把我们这个影视业哦提升上来。嗯。
Why we don't miss we cannot miss this series
Why?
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 Okay, he represent.
He represents um, P S.
He represent. Yes.
Why you cannot miss this series? I tell you, I tell you very honestly, you have very good actors in this show, myself included. <laughs> So you have, you have the old, you have the we have Hong Hui Fang, all the way to the very young actors, uh, even that girl who came over to Singapore to play the young uh, Nung Diao.
Yeah.
Uh, we even have uh, Singapore's representative Gladys Ng. I think they all did a very good job. Um, and uh, this, this question has actually got to be for P War. Uh, he directing all of us would know the efforts uh, and the hard work that we put into the show. So what you will see in this show is a very good collaboration between the Thais and the Singaporeans. So you must watch Twin. You must watch Twin Rancang in Number.
ค่ะ
ครับ ครับผม
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์หน่อยว่าในในภายใต้ความแบบว่าแอคชั่นต่างๆคุณอยากส่ง message อะไร
ผมบอกว่ามันมันสนุกมากแล้วมันใหม่มาก แล้วก็เป็นอะไรที่เราเราได้ เรียกว่าเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับ ถึงแม้เราจะเป็นเอ่อเรียกว่าเอเชียเหมือนกันประเทศติดกัน แต่มันก็มีความทั้งแตกต่างและเหมือนอะไรกันอยู่ แล้วก็มันมันมันผมว่ามันดีมากที่เราได้ ได้ได้ explore แล้วก็ได้ได้เรียนรู้ซึ่งซึ่งกันและกัน แล้วมัน ในเรื่องที่แบบมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใหม่เนาะมันไม่ธรรมดานะ แล้วก็ใช่ไหมครับ <laughs> จากผู้เขียนบทนะฮะ ก็เอ่อโอ้โห งัด ไม้เด็ดออกมาเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องราวของการ คือสิงคโปร์ ต่างๆนะครับ แล้วก็พี่บัวก็ฝากผลงานมาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่โอ้โหหลาย ๆ เรื่องก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าสนุกมากๆว่าไม่รับประทานนะครับ
อ่าก็ มันอาจจะดูถ้าเราดูผิวเผินมันอาจจะดูเหมือนจะดูยากมีการพูดภาษาอังกฤษอะไรกันเยอะแต่ผมว่ามัน มันไม่ได้ยากขนาดนั้นในเรื่องมันคือ เป็นเรื่องของคนที่ค้นหาตัวเอง เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวผมว่ามัน มัน basic นะครับ มันเป็นสิ่งที่ universal อยู่แล้ว ทุกคนเข้าใจได้ในเรื่องนี้ครับ
เอ่อเสริมนิดเดียวค่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่รักชีวิตตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจนเมื่อเราได้ไปอยู่ในอีกชีวิตหนึ่งของเขาที่เรามองว่ามันดี เราถึงได้เรียนรู้ว่าชีวิตตัวเราเองมันดี อันนี้คือ message ที่สำคัญที่สุด
คุณจบที่ดีมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เลยนะคะ ค่ะค่ะนะคะ
ไปครับมาเสื้อดีกว่า ดีกว่า